เพื่อนๆดรแต๋วก็จะมารดน้ำดำหัวพญานาคตรงนี้นะคะ แดดกำลังร้อนเลยค่ะ เดี๋ยว โอ้ตาอาอาแดดกำลังร้อนเลย เธอจะกัดฉันทำไม ดรแต๋วก็มา รดน้ำพญานาคนะคะ ช่วงสงกรานต์ของทุกปีนะคะ ก็จะมารดน้ำพญานาคนะคะ ส่งน้ำให้พญานาคนะคะ พญานาคให้โชคค่ะ เพื่อนๆดรแต๋วมารดน้ำ ส่งน้ำเพราะว่ามารดทุกปีพญานาคอ่ะ ไม่มีใครทำหรอกแต่ดรแต๋วทำเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองเนาะได้โชคมาตลอดเลย ขอโชคขอลาภ ทุกปีจะมารดน้ำสาธุ ทุกปีดรแต๋วจะมารดน้ำนะคะ อาบน้ำให้พญานาคนะคะ ได้โชคตลอดเลยนะคะ ได้โชคตรงๆนะคะ สองเก้าก็ได้ค่ะ แปดสองสองแปดก็ได้ค่ะ เก้าศูนย์ห้าก็ถูกค่ะ พญานาคปู่ย่าให้ไว้นะคะ เลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดแล้วงวดนี้ก็ได้เลขเด็ดอีกแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ต้นมะขวิดค่ะ รดน้ำดำหัวพญานาคเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้โชคได้ลาภตลอด สาธุ